สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมีเกมมาให้พี่ๆเล่นคลายเครียดกันค่ะ เนื่องจากพี่ๆนะคะ ก็คือทำงานกันอย่างหนักมากดูกล้องแพนไปเลยค่ะ มีเกมคลายเครียดสักหน่อยให้พี่ๆเล่นกัน ซึ่งก็คือเกมทายเงาสัตว์นั่นเองค่ะกติกาก็คือง่าย ๆเลยก็คือนะคะ จะให้พี่ๆเนี่ยดูรูปสัตว์ที่เราได้ทำการเงาไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ให้พี่ๆทายว่าสัตว์อันนั้นเนี่ยคือสัตว์อะไร แต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาค่ะมาเริ่มกันที่พี่เพลงนะคะ เป็นคนแรกค่ะ พี่เพลงคะมีสัตว์จะให้ทายว่าสัตว์ตัวนี้คือสัตว์อะไร
แต่มันมีหาง
แมวน้ำยาง
นั่นน่ะดิ มันต้องเป็นแมวแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหมแมวแหละ
ไม่ใช่ ให้ทายอีกสักรอบหนึ่ง
ก็แมวยังไงมันก็แมวแหละเนี่ยมีหูอย่างนี้กับหาง
งั้นมาดูกันว่ามันจะใช่แมวจริงๆหรือไม่ นี่นะคะคือเฉลย นี่คือ
แมวใหญ่แมวใหญ่
แมวใหญ่
ไม่ใช่
แมวใหญ่ เสือมันก็คือแมวใหญ่นั่นแหละเหมียวใหญ่
มันคือเหมือ
เพราะเป็นเสือกับแมวเหรอ
ใช่ค่ะ
มันคือเหมียวใหญ่
โอเค น้องก็คือนอน และพิธีกรก็อยากนอนเหมือนกัน มาค่ะมาต่อคนที่คนถัดไปนะคะ ก็คือพี่วุ้นเส้นค่ะ พี่วุ้นเส้นคะมีเกมจะให้เล่นค่ะ ก็คือเกมทายสัตว์นั่นเอง นี่คือสัตว์อะไร
เต่าไง
ไม่ใช่ มันไม่ใช่เต่าเลยดูยังไงให้เป็นเต่าก่อน
สภาพก็ได้อะ
ไม่ใช่
แมลงสาบไปเลย
บ่าได้เลยแมลงสาบบ่าได้เลย โอเค งั้นเรามาดูเฉลยกันว่ามันคืออะไร นี่คือ เหม่า เหม่า
เมา
ไม่ใช่ มันคือแต๋วมันคือแต๋วพิธีกรไม่ทำการบ้านเลยนะคะ
มันคือชาเขียวมีกระดอง
โอเคชาเขียวมีกระดอง มันไม่ใช่เหม่าเหรอ โอเคค่ะ มันคือแตว มาต่อที่คนถัดไปนะคะ ก็คือพี่นุกเนี่ยค่ะ พี่นุกคะมีสัตว์ให้ทายว่าน้องคนนี้คือสัตว์อะไรเอ่ย
อืมน่าจะฮิปโปนะ
ฮิปโปยังไงก่อนไม่ใช่ทายอีกรอบนึง
เนี่ยท้องมันเนี่ยโปน่ะ ใช่หรือว่าช้าง หรือฮิปโป
ให้ทายอีกสักรอบ
ฮิปโป
โอเค งั้นดูเฉลย น้องคือมิปโม มิปโม
มิบโม
มิปโมยังไงอะ
เพราะว่ามันคือฮิปโปผสมแมวเป็นมิปโม เอเนจีคือ น้องแทนคะมีเกมมาให้เล่นค่ะ นี่คือสัตว์อะไร
ผมว่าลิงครับผม
ไม่ใช่ค่ะถ่ายอีกรอบ
ลูกลิงครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ลูกลิงครับ
ไม่คิดจะตอบคำตอบอื่นเลย
ผมมั่นใจครับว่าเป็นลูกลิงครับผม
โอเคงั้นมาดูกันนี่คือเฉลย มันคือมิงนั่นเองค่ะ
หน้าตาก็คล้ายบางคนที่ผมรู้จักอยู่นะครับ
เขาคือใครคะ
พี่มิวครับพี่มิวครับ
เรามาต่อที่คนสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ พี่มิวคะมีเกมจะให้ทายอย่างสีเหลือง
Yellow
ทายสี
มีเกลชายเลียง
เชียงราย โอเคค่ะมาทายคำกันดีกว่ามาก็คือสัตว์ตัวนี้คืออะไรคะ
ถ้าดูจากรูปร่างลักษณะอันปุกปุยลูกเจี๊ยบ
เอาอะไรมาลูกเจี๊ยบก่อนดูใหม่อีกสักหนึ่งที
เขาเรียกว่าหยอกเล่นมีหางแบบนี้กบหยอกเล่นยังไงก็เป็นนก
แน่ใจว่าเป็นนกนกบวกนกเป็นนกอะไร
เป็นนกบนกิ่งไม้นั่นไง
โอเค
โอเค
ไม่ต้องทายกันแล้ววันนี้โอเคมาเป็นนกหรือเป็นอะไรกันแน่
เริ่ม นกบวกนกเท่ากับนก
โอเคงั้นมาดูเฉลยกันค่ะ
เริ่ม
น้องคือมกมก
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกมเล่นคลายเครียดนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยจะคลายเครียดหรือว่าเครียดกันมากกว่าเดิมนะคะยังไงก็เราก็จะฝากไว้รูปรูปหนึ่งนะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองทายคำกันดูนะคะว่าน้องคือสัตว์อะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
ขอสัมภาษณ์หน่อยทำไมถึงชอบนอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราแมวออฟฟิศด้วยนะ
เข้าใจนะ